ในคลิปนี้นะครับผมกับเพื่อนจะแกล้งเอาปืนช็อตไฟฟ้าไปช็อตผู้เล่นใน map Da Hood แล้วเราจะมาดูกันว่าเขาจะหัวร้อนกันสักแค่ไหน
ว่า
ลองดิลองดิลองดิ
จุดก่อนด้วย
ยิงไปมันยังไม่ติดนะเว้ย
มันยิงออกช้าเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ อย่าไม่
ยิงสามมุมไงู
เฮ้ยก รู้แล้ว
สามมุม
เออ
หรือว่าจะให้มันเข้ามาตรงนี้ดีวะ
เข้าตรงนี้เหรอ
เออกูไปล่อคนมาก่อน
โอเคงั้น เออเซอร์ไพรส์
ดักดัก ดักเลย
ดักไหน
Come here. Follow me. กูล่อเหยื่อได้หนึ่งคนแล้ว
สวยบอกมันเดี๋ยวตามมานี่พาดูบักหรือไม่ก็บอกว่าตามมานี่เดี๋ยวให้เงินอะไรสักอย่าง
ไปดูว่า มาแล้วจ้า
พร้อมแล้ว
<laughs> อ่า
เอาเลย
ยิงแล้ว
<laughs> จะช็อต กินเข้ามา
ล็อกประตูนี่แหละ
เฮ้ยยิงยิงยิงไว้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 
ไม่ต้องเกิดไม่ต้องเกิด
ไอ้เหี้ยเหมือนทำการทดลองอะไรบางอย่าง
มึงดูแต่ละคนเรียกคนน่ากลัว
มึงบอกดิบอกดับเงินมาก่อนดับเงินมาก่อน
ดับเงินมึงจะปล้นเหรอมึงจะปล้นเหรอมันยังขอเงินกูอยู่เลยนะเว้ย
มึงจะทำทำไมถ้าไม่ได้เงิน
ฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยโป๊โป๊โป๊
เอาเงินเฮ้ย
ข่าววันนี้เนี่ยเปลี่ยนฟังไปที่มา
เออ
ไปที่ไปที่
ที่มาที่ ดักดักดัก
อุ้ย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  มันเรียกพวกเหรอเรียกพวกอุ้ย
เดิน ไว้
เฮ้ยมันอุ้มกู
เอามันพาไปเลย
มันพากูไปปล่อยแมปไอ้เหี้ย มันพากูไปปล่อยแมป
คนข้างนอกเข้าไม่ได้คนข้างในก็ออกไม่ได้เหมือนกันคน
เฮ้ยเหี้ยเขาจะเขาตามกูมาว่ะสองคนนะสองคนนะสองคนนะ
เฮ้ยจะไหวเหรอคนเดียวพอ
สองคนน่าจะเป็นผู้หญิง
เฮ้ยคนเรา ไม่เป็นไรได้อยู่
เราจะยิงคนละตัวโอเคป่ะเดี๋ยวล็อกประตูนะตอนที่
เอ้ยมึงต้องล็อกประตูนะ
เราเล็ง ได้ได้ได้เล็งทีละตัว
มายังวะ
มายังมายังมายัง
มายัง เฮ้ยมาละกำลังมากำลังมา
มามามา จะเอ๋มึงยกกูกิน
กูยิงกูอยู่กูยิงกูอยู่เอาเอา เอาจอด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 
ล็อกทีละตัว
ล็อกทีละตัวช็อตเลย
ปนดิปนดิปน
ปล้นเหรอกินปล้นเหรอ
ปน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 
อ่ะทีนี้ปล่อยคนนั้นก่อน
ปล่อย
ยูซามิไม่ใช่ปล่อยดิมึงเอาสายอันนั้นไว้ตึงไว้ตึงไว้
เออแบบเวลามันทำอะไรตุกติกก็
เอาไว้ก่อน
<laughs> จะหนีเหรอจะหนีเหรอ
มันรีตัวเหรอ
ลีเหรอลีก็บักดิ <laughs> ลีก็บักดิ
งั้นคนนี้ตึงไว้อยู่ตึงไว้อยู่
อยู่ อยู่ I'm handsome
กูกดค้างแล้วนี่แหละ
ช็อต
อุ้ยหัวโล้นเลยช็อตซะหัวโล้นเลย
ไปใน Fire Station ได้ปะ Fire Department อะ
เฮ้ยแต่มันใกล้ไปนะ
ขยับแค่นิดเดียวเอง
ก็เอาเหยื่อคนใหม่ไง
เฮ้ยมันแคบกว่าห้องแคบกว่าโอเคโอเคโอเค
เอาห้องเนี้ยกว้างหน่อยกว้างหน่อยห้องเนี้ยกว้างหน่อย
เออใช่ใช่
โอเค
โอเคเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมา
ตรงนี้เลยแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยิงมันดิช็อตมันดิช็อตมันเออนั่นแหละนั่นแหละมึงช็อตไอ้จินนี่อะ ช็อตแล้วมึงมาตีทีมอเวนเจอร์ ตีเฮ้ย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 มันมีคนเข้ามามีคนเข้ามามึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน มันหนีว่ะจินมันหนีว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันชื่อชินน่ะชิน
ชินเหรอ
มันชื่อชิน
ไหน
นี่แหละเนี่ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไปไหน
มึงช็อตกูมึงช็อตกูมึงช็อตกู อย่านะเว้ย กูช็อตรวมด้วย ช็อตรวม
ไอ้ชิน
ขำชอบใจ
ทำเลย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 
ท
ทำกูเหรอ
ทำกด E นี่ไงปืนหายหมดไงใครเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันรู้มันรู้ จับจับ จับมัน จะหนีไปไหนไอ้หนุ่ม เฮ้ยไอ้จินมึงยิงกันเอง ไอ้เหี้ยมึงโคตรสามัคคี มันเจ้ามึง
อะไร คิดผิดแล้วดู
นี่มึงโดนช็อตไปนี่เงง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 แต่มึงยอมหรือยังฮะยอมหรือยังไอ้ชายโตจะทำอะไรพวกกูฮะมึงจะทำอะไรพวกกู เอาวะ เอาวะ
เรื่องปกติ
ทำอะไรครับไอ้หนุ่ม ทำอะไรครับไอ้หนุ่ม ทำปล้นเงินเหรอปล้นเงินเหรอ เอาเงินมาเดี๋ยวนี้ มึงไม่ให้ทำไมมันดื้ออย่างวะ
จริงนะตั้งแต่เราใช้วิธีการขอเงินต่างๆมาว่าการขอดีที่สุดแล้ว
ไปแล้ว
โดนลูกกู ไปไหนไปไหนจ๊ะ อุ้ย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  มึงห้าวเหรอมึง ห้าวเหรอ
จิน จินจู เหี้ยการ
มีอาหารว่ะมันมีอาหารว่ะ
ไกลอ่ะ
โอ้จินไม่ อ้าวชิบหายแล้วมึงปล่อยให้กูสู้กับมันคนเดียวไอ้เหี้ยมันไล่กูแล้ว
รอมาที่แคบรอมา
เรามาที่แคบใช่เรามาที่แคบ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาดิ
จินโคตรอนาถเลย
กูเพิ่งเดินออกมาเอง
จะออกไปฟันมา ไอ้ อี อู้
ไอ้เหี้ยโดนมึง ช็อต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 แล้วช็อตแล้วช็อตแล้ว ตายไง เอามันด่าเฉย หัวร้อนไปแล้ว
เฮ้ยเส้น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 
เจอโจทย์เก่าทั้งนั้นเลยแต่ละคน
ธนาคารธนาคารคีมีโนเส้นเส้นเส้น
ธนาคารเหรอธนาคาร
เอา แล้วน้องอยู่ไหนอ่ะ เสีย ไอการเสียของพี่เราคงไม่ต้องไปช่วยแล้วอ่ะ
พวกโคตรเยอะ
อารมณ์แบบเหมือนเราไปเล่นกับลูกมาเฟีย
พวกแม่ง5-6 คนเลยเว้ย
กลัวไหมล่ะกลัวดิ
เหี้ย กลัว
โอเค
อุ้ยจอยบอยจอยบอยอู้ลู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 
อู้ลุลุลุ อู้ลุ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 เฮ้ย
ไม่ได้เซ็นไม่ได้เซ็นไม่เซ็นดีแล้วนะ
เฮ้ย ซิดดี้
เฮ้ย
ซิดดี้จะเอากู ไปไหนอะไปไหนไปไหน
จี้ จี้
ไปไหน
จี้ จี้จี้
มีจ้วงมีจ้วง
อะไรวะนะ จี้จี้
ช็อตแม่งเลยช็อตเลยโอ้ยกูโดนยิง เหี้ยกูตาย
ร้านปืนเลยน้องแต่ว่าร้านปืนตรงไหนแหละประเด็น เฮ้ยแบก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 
ยืนมองอะไรสไปเดอร์แมน
สวัสดี
สไปเดอร์แมนตัวปลอมออกไปนี่กูมียายสายฟ้ามึงมีเปล่ามึงมีเปล่า
ไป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  เฮ้ยเฮ้ยมาดิ
เราทำไงกับมันดีวะไอ้พวกเนี้ย
ปน
ปล้นเหรอ
ปน
ขอเครื่องปล่อยใยใหม่หน่อย
ใครวะ
<laughs> ก็มันไม่น่าให้หรอกจริงๆนะไปหาจริงกันดีกว่า
เออก็เหลี่ยม
ปิดบัญชีแม่งเลยสไปเดอร์แมนตัวปลอมเฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วเผลอมาเจอกันอีกรอบนึงกูไปแล้ว
บาย
ระวังระวังระวัง ไอ้เหี้ยกูจำไม่ได้เฮ้ย อย่ายิงกูนะเว้ยโอ้โห โอ้โห กูออกเกม <laughs> เยอะขนาดนี้กูจะอยู่ทำไมอะ
เปลี่ยน